พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสีจัดจ้านอยู่ต้องคันนี้เลยกับเจ้า Toyota Yaris 1.2 E ปี 2019 และคันนี้เปิดราคาแค่ 349,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,000 บาท บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มติดตั้งกันเป็นไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจน มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้ ล้อแม็กอัลลอยนะผมขอบ 15 นิ้วรัดมากยางปี 23 ได้มาเป็นดิสหน้าคู่ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเล่นตัวคิ้วกันสาดมีมาให้ ด้านในบอกเลยโคตรสวยพี่คุมโทนเป็นสีดำได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็ก2ใบ หน้าจอเครื่องเสียงระบบใช้งานได้ปกตินะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักสนใจคันนี้ไปดูคลิปตัวเต็มกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 นะครับเสรีไทย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปี มีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 400 คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถราคาสวยๆมานำเสนอหนึ่งคันบอกเลยคันนี้ได้เป็นรถสีจัดจ้านมากนะผมกับเจ้า Toyota Yaris 1.2e ปี 2019 และคันนี้เปิดราคาแค่ 349,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,000 บาท บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ ติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจน เหลี่ยมสันตัวรถคมๆ ไม่มีรอยบุบรอยยิ้มรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก และคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วผม โคมไฟเดิมๆนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ รับประกันโครงสร้างนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุด คันนี้ได้กระจก part เดิมมาทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วนะครับผมกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะคิ้วกันสาดคันนี้มีมาให้เรียบร้อยเลย ส่วนล้อแม็กของเขานะบอกเลยโคตรสวยพี่ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะรัดปากยางปี 23 ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะผม ดอกยางใช้กันได้แบบอีกยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับพี่ๆเบ้าโช้คของเขานะไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มให้เห็นนะผมรับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุด และมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะผมหรือว่าเช็คระยะทางให้นะ แบตเตอรี่น้องมีการเช็คให้นะผมหากแบตเตอรี่เสื่อมนะน้อง มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะผมและด้านในของเขานะบอกเลยโคตรสวยพี่คุมโทนเป็นสีดำนะได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะเดินได้มาเป็นด้ายตะเข็บสีน้ำเงินนะผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะ เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานผมใช้งานได้ปกตินะ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้บอกเลยคันนี้ได้มาเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะ ใช้งานกันได้แบบสะดวกสบายแน่นอนนะผม สนใจคันนี้นะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผมเสรีไทย 95 นะ หัวน็อตเสาเอสวยๆนะผมหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะน้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุด พี่ๆท่านใดที่กำลังตามหาแฮชแบ็ก5ประตูอยู่ไม่ควรพลาดคันนี้เลยกับราคา 349,000 บาท ผ่อนเพียง 6,000 บาทนะรับประกันโครงสร้างนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแผ่นเพจยังอยู่ครบนะผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดนะแล้วหัวน็อตเสาบีสวยๆนะผมหัวน็อตนะเราไม่มีการขับไปเยื่อแน่นอนนะรับประกันโครงสร้างนะครับสนใจคันนี้นะสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย 95 นะเปิดทุกวันนะครับผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะแผงประตูสวยๆเลยผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะตรงนี้ได้มาเป็นหนังหูนุ่มให้เรียบร้อยเลยและที่สำคัญนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วผมได้กระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่กับเจ้า Toyota Yaris 1.2 E ปี 2019 นะราคา 349,000 บาทนะสนใจคันนี้ผมเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักหาน้องได้นะผมเดี๋ยวน้องส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับหัวน็อตเสาบีสวยๆเลยผมไม่มีการขับไปแย่แน่นอนนะหัวน็อตแบบนี้นะน้องก็การันตีก็รับประกันโครงสร้างนะถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆจะชัดแบบนี้เลยนะหรือว่าใครอยากจะเข้ามาแวะเวียนดูได้ผมเสรีไทย 95 นะเข้ามาทดลองขับกันได้นะผมไม่ซื้อไม่ว่านะลองเข้าแวะเวียนเข้ามาดูกันได้นะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ 349,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,000 บาทนะและได้กระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะคันนี้ได้มาเป็นตัวสีเขียวนะผมบอกเลยว่าสีจัดจ้านแน่นอนครับผมล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะรัดมะขยางปี 23ได้มาเป็นดิสเบรกคู่หน้านะด้านหลังเป็นแบบดำนะครับผมบอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดหรือว่าพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกมานะผมน้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะผมไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED นะโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคันนี้ด้านหลังนะผมกระจกพาร์ทเดิมมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยผม เสาอากาศมีมาให้นะมาพร้อมกับทะเบียน 7889 นะทะเบียนสวยๆเลยเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 2 จุดนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่บอกเลยออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะผมคันนี้ได้เป็นตัว E นะโลโก้ชัดเจนนะครับผม ไฟท้ายของเขานะเป็นแบบ LED นะโคมไฟเดิมๆนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแล้วด้านหลังบอกเลยโคตรกว้างพี่สามารถพับเบาะเป็น 40-60 ได้นะครับผมรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ครบนะครับผมเป็นมีแม่แรงนะแล้วก็เครื่องปั๊มลมกับน้ำยาเติมลมนะผมมีถาดมาให้เรียบร้อยเลยบอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปนะผมไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะผมกับราคา 349,000 บาทผ่อนเพียง 6,000 บาทนะอันนี้เราพูดถึงฟรีดาวน์นะครับผม84 งวดนะหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากผ่อนมากกว่านี้นะผมสามารถแจ้งหาน้องได้นะรับประกันโครงสร้างนะครับผมทั้งคันนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะแล้วหัวน็อตนะผมเดิมๆนะผมไม่มีการขยับแน่นอนสนใจคันนี้นะสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย 95 นะเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะไม่มีวันหยุดนะครับหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะผมทั้งสองข้างนะ เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยผมรางนงรางน้ำนะสวยๆเลยผมคันนี้นะพี่เป็น Toyota Yaris 1.2 E ปี 2019นะผมเลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะคันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานผมเข้าศูนย์ทุก 10,000 โลและประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะผมคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมด 2 จุดนะไฟท้ายเดิมๆผมเป็นแบบ LED มีและที่สำคัญนะบอกเลยว่าล้อแม็กของเขาไม่มีการเบียดฟุตบนฟุตบาทให้เห็นเลยนะผมคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะรัดมากระยางปี 23แล้วเป็นดิดหน้าคู่แล้วผมเบ้าชงเบ้าโช้คนะไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มให้เห็นนะครับผมได้สีเขียวจัดจ้านแบบนี้เลยนะผมเป็นสีเขียวเลมอนนะสวยๆแบบนี้เลยนะคิ้วก็สาดจัดมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะผมเป็นหน้า 40 แล้วก็รอบคัน 60 นะแผงประตูเดิมๆนะครับผมกระจกพาร์ทเดิมทั้งคันแน่นอนครับผมบอกเลยวันนี้โคตรสวยพี่ 349,000 บาทสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ผมทดลองขับกันได้นะเสรีไทย 95 พี่หัวน็อตสวยๆนะผมหัวน็อตไม่มีการขับไปเยอะแน่นอนแต่คันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะผมเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้1ฝั่งนะผมบอกเลยว่าคันนี้ได้หัวหมอนมาทั้งหมด2ใบนะสามารถพับเบาะลงมาได้นะผมเป็น 40 60 นะสามารถใส่ของได้แบบเยอะๆแน่นอนนะผมใส่ของแบบจุใจแน่นอนคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะพี่เดินด้ายมาเป็นด้ายตะเข็บสีน้ำเงินนะผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ด้านในเป็นเบาะผ้าสีดำนะผมกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยเลยสะดวกสบายแน่นอน กระจกพาร์ทเดิมนะครับผมได้กระจกเป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ แผงประตูเดิมๆนะมีระบบหรือออปชั่นต่างๆก็คือว่าให้มาครบนะผมกระจกนะผมฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีเซ็นเซอร์ล็อกมาให้แล้วก็เปิดปิดกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะหัวน็อตเสา A ฝั่งคนขับนะผมหัวน็อตสวยๆนะไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนน้องก็การันตีการรับประกันโครงสร้างนะพี่ๆซื้อรถไปผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะผมเช่นเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมานะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานยังติดอยู่นะผมหัวน็อตทุกจุดนะเดิมๆแน่นอนครับผมไม่มีการแขวเยื่อนแน่นอนคันนี้มันเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะเดินด้ายมาเป็นด้ายตะเข็บสีน้ำเงินนะผมตัดกับตัวรถบอกเลยโคตรสวยพี่คันนี้ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยสามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะผมได้มาเป็นแอร์แบ็กทั้งหมด2ใบนะ หน้าจอเรือนไมล์นะผมเป็นแบบอนาล็อกนะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงนะใช้งานได้ปกตินะแอร์เย็นฟังเพลงเพราะนะผมเป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีไฟถาหมากมาให้เรียบร้อยเลยและมีให้วางแก้วน้ำด้านหน้าทั้งหมด2จุดนะผมหัวเกียร์ของเขานะไม่มีการลอกล่อนเลยเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะผมหัวผ้าตึงๆฟูๆไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะแล้วที่สำคัญนะผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่กันราคา 349,000 บาทผ่อนเพียง 6,000 บาทนะเป็นรถปี 2019 เลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะผมสนใจคันนี้นะลองแวะเวียนเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาพยนต์เสรีไทย 95 ผมเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะมีที่มาบังแดดมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ไฟส่งแผนที่ใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่งนะครับผม ม่านบังแดดทั้งสองฝั่งมีมาให้เรียบร้อยเลย คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะผมเป็นหน้า 40 แล้วก็รอบคัน 60 นะบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ได้แอร์แบ็กมาทั้งหมด 2 ใบนะผมเครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ สนใจคันนี้นะครับผมลองแวะเวียนเข้ามาทดลองขับได้นะผมเสรีไทย 95 นะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับผม และเรายังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดจากบริษัทชิคแอปเปิลนะ บอกเลยโคตรสวยพี่เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟแนนซ์ในตัวล้อแม็กนะผมเป็นขอบ 15 นิ้วนะรัดมากับยางปี3ได้มาเป็นดิดหน้าคู่เบ้าโช้คของเขาไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นแน่นอน บอกเลยคันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับผมไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมมีไฟตัดหมอกไฟ daytime จัดมาให้เรียบร้อยเลย แล้วมาพร้อมกับทะเบียน 7889 นะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะผมได้มาเป็นสีขาวสีเขียวจัดจ้านแบบนี้เลยนะผมพี่ๆท่านไหนที่ชอบชื่นชอบนะ ลองแวะเวียนเข้ามาดูนะผมบอกเลยว่าตัวจริงโคตรสวยพี่คันนี้นะรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับเรามาเริ่มกันจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะผมไม่มีการขับเยื่อนรูระบายอากาศกลมๆนะเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้สติกเกอร์เหรียญบาทมีกันให้เห็นนะผมสติกเกอร์นะผมจากโรงงานมีมาให้นะคำตรงคำเตือนนะผมคันนี้นะ 349,000 บาทผ่อนเพียง 6,000 บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน 12,000 บาทนะผมสามารถมาเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย และยังมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านพี่ๆอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะผมสนใจคันนี้นะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยนะผมหรือว่า ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะผมเดี๋ยวน้องติดต่อกลับนะเบ้าชงเบ้าโช้คนะเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคานซ้ายคานขวาเดิมๆนะครับผมไม่มีการน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มหรือว่าฟันลงฟันไหลให้เห็นแน่นอนครับผมเครื่องเดิมๆนะและก่อนส่งมอบทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะครับหากระบบเช็คแล้วแบตเตอรี่มีปัญหาน้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยโคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีเขียวมะนาวนะพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบสีแบบสวยๆแจ๊ดๆนะต้องคนนี้เลยกับ Toyota Yaris 1.2 E ปี 2019 เลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับผมราคา 349,000 บาทผ่อนเพียง 6,000 บาทนะ สนใจคันนี้นะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขารถยนต์เสรีไทย 95 นะบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ และพี่ๆท่านใดนะผมที่กำลังตามหาหรือว่าอยากมาสมัครงานที่บริษัทเพชรยนต์นะ สามารถติดต่อหาน้องได้เลยนะผมลองมาเป็น ทีมเดียวกับน้องได้นะผมเสรีไทย 95 นะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณนะครับ